สวัสดีครับผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนูคลิปนี้ EP ที่ 8 จะพูดกันในเรื่องของการรับรองเอกสาร โนตารี พับลิค ต่อเนื่องจาก EP ที่ 1 ครับ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการรับรองเอกสารให้ชม เฉพาะการรับรองสำเนาพาสปอร์ตนะครับ อุปกรณ์ครับทีมงานครับ ปล่อยคลิปขึ้นมาได้เลยครับ ส่วนที่ 1 ครับก็จะเป็นตรายางนะครับ ก็จะเป็นข้อความในการใช้เพื่อรับรองนะครับ Certified to be a true copy of the original seen by me นะครับ ตรายางอันที่ 2 ครับก็จะเป็นข้อมูลทนายความธนูกุลอ่อน Notarial Services Attorney Bangkok Thailand เบอร์โทร อีเมล และเว็บไซต์นะครับ ตรายางอันที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้สำคัญมากนะครับ เป็นตรายางจากทางสภาทนายความนะครับ ส่วนที่ 2 ครับ สติกเกอร์ครับ ดาวทอง ตัวนี้ถามกันมาเยอะนะฮะ ดวงละ 5 บาทนะครับเนี่ย ต่อมาครับเป็นตัวสแตมป์โลโก้ของทางสำนักงานนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวสแตมป์โลโก้เช่นเดียวกันครับ แต่เป็นตราปั๊มนูนนะครับ ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นใบอนุญาตทนายความฉบับภาษาอังกฤษนะครับ และหนังสือด้านขวามือก็เป็นหนังสือรับรองทนายความผู้ทำคำรับรองลายมือชื่อและเอกสารนะครับ นอกจากจะเป็นทนายความทั่วไปแล้ว ก็ต้องไปอบรมนะครับ เพื่อจะได้หนังสือรับรองฉบับนี้มานะครับ ก็จะเห็นว่าคนคนละ number กันนะครับ ส่วนที่4นะฮะตราไก่นะครับ ก็จะใช้เฉพาะในเอกสารที่เป็นฉบับนะฮะเป็นชุดต้องเย็บเป็นชุดเพื่อป้องกันการสอดใส่หรือการดึงออกของเอกสารนะครับ สุดท้ายครับสำคัญปากกานะครับมีการสลักชื่อด้วยนะครับธนูต่อมาเป็นวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเป็นการถ่ายเอกสารขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับผมข้ามขั้นตอนนี้ไปนะฮะขั้นตอนที่2นะครับเมื่อเราได้รับสำเนาเอกสารแล้ว ก็จะเริ่มในการรับรองเอกสารนะครับ ก็คือเอาตัวตายางตัวนี้มาสแตมป์ลงในเอกสารนะครับ Certified to be a true copy of the original seen by me นะครับสแตมป์ลงไปเลยนะครับต่อมาครับก็จะเป็นข้อมูลทนายความผู้ทำคำรับรองนะครับ เพื่อใช้ในการติดต่อนะครับ หากปลายทางเขาต้องการ Verify กลับมาก็สามารถติดต่อมาได้ยังข้อมูลที่ขึ้นไว้นะครับ ทั้งเบอร์โทรอีเมล แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบทางเอกสารที่ใช้เกี่ยวกับแบงค์นะครับนะก็จะมีการลงวันที่นะครับ 20 Sep 2021 นะครับ ต่อมาครับเป็นการสแตมป์ตรา จากทางสภาทนายความนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เกี่ยวข้องถึงความสมบูรณ์ของเอกสารเลยทีเดียวนะครับ เมื่อสแตมป์เสร็จเรียบร้อยก็ต้องเซ็นนะครับ ฟึบฟับฟึบฟับ <laughs> นี่ นะครับ signature เสร็จแล้วก็ ลง ทะเบียนเลขที่ 5831/2556 นะครับ แล้วก็ date expire นะครับ ต้องต่อทุก 2 ปีนะครับ ใบอนุญาตนี้ June 30/2023 ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการรับรองเอกสาร ตัวนี้ก็เป็นดาวทองนะครับ ก็ติดเพื่อความสวยงามเท่านั้นครับ ตรงนี้ ติดไปเลย และ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการ ใช้ตัวนี้ครับ ตราปั๊มนูน ของทางสำนักงานเรานะครับ นี่ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เอกสารรับรองตัวนี้ถือว่ารับรองสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เมื่อได้เอกสาร ดังกล่าวแล้วนะฮะทางสำนักงานก็จะมีแนบหนังสือ รับรองนะครับ ทนายความผู้ทำคำรับรองลายมือชื่อเอกสาร แล้วก็ตัวนี้ครับใบอนุญาตทนายความฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ไปให้อย่างละ 1 ฉบับนะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายสะดวกแล้วก็ไวนะครับ จริงๆก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ นอกจากการรับรองสำเนาเอกสารที่สาธิตให้ดูแล้วเนี่ยสำนักงานก็ยังมีการรับรองเอกสารประเภทอื่น ไม่ว่าจะเป็นการรับรอง ลายมือชื่อ รับรองถิ่นที่อยู่อาศัย รับรองการมีชีวิตอยู่ รับรองสถานะ บริษัทและอำนาจของกรรมการ รับรองหนังสือมอบอำนาจ หนังสือให้ความยินยอม รับรอง หนังสือเกี่ยวกับใบสมัครในการศึกษาต่อยังต่างประเทศ รับรองคำให้การและบันทึกถ้อยคำเพื่อใช้ในศาลยังต่างประเทศนะครับ และรับรองอีกประมาณ 60 รายการนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ท่านใดที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ